สวัสดีนะครับ วันนี้เราจะมาสอน อะไรวะ วันนี้จะมาดูว่าของใน 0.14.0 ที่ไม่ได้ลงใน Minecraft นะครับ การเสียเวลาไปดูกันนะโอเคนะครับ มาแล้ว โอเคนะครับ โอเคนะครับ มันจะมีแต่ไอเทมนะไม่ใช่ไอเทม .name นะครับดูกันนะว่ามัน item .name มีอะไรบ้างนะโอเค item .name นะครับโอเคอันนี้ก็คุ้นๆกันนะครับ เป็นไอเทมคอมเมล่านะครับ ตรงไหนครับก็กดอย่างนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ จะปั๊บอย่างนี้ครับ นะครับก็จะเป็นอย่างนี้ครับมันเป็น ตัวอะไรก็ไม่รู้มันปั้งมันเป็นถ่ายรูปเฉยๆครับโอเคตัวต่อไปก็จะเป็น Ender Pearl นะครับ เป็น Ender Pearl ในคอมพิวเตอร์นะครับ ก็จะวาร์ปได้นะครับวาร์ปอ้าววาร์ปไปทั่วครับ วาร์ปติดครับวาร์ปติด โอ้โหวาร์ปติดครับวาร์ปติด ทุบออกก่อนวาร์ปติดผมวาร์ปติดเกินไปนะ ผมก็วาร์ปไปทั่วครับวาร์ปไปทั่ว นะครับก็จะมีเสียงเวลาวาร์ปนะครับ ก็จะมีเสียงเวลาวาร์ป Enderman เลย ปั๊บ จะไปตีอ่ะ อ้าวทำไมคนมายืนอะไรตรงนั้นอ่ะ คนจะมายืนอะไรตรงนั้นเออตกตก ไม่ยอมตกไม่ยอมตกไม่ยอมตก เออขึ้นมาแล้วฮ่าฮ่าข้าขึ้นมาแล้วข้าขึ้นมาแล้วเจ้าตายซะ ไอหมาไอเชี่ยเฮ้ยกายโอ้โห กำลังขึ้นได้ทำไมคนมันขึ้นไปอย่างนั้นน่ะ งง ทำไมคนมันขึ้นอย่างนั้นน่ะ เฮ้ยเฮ้ย ขึ้นได้ไงพี่ ทำไงดี อ้าว ตกตรงไหนไม่ตกตกตรงนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นไอเทมวาร์ปได้นะครับ มันสามารถวาร์ปได้วาร์ปไปไหนก็ได้ตามต้องการ ผมไม่แน่ใจว่ามันวาร์ปเข้า Nether ได้เปล่า โอเคครับ ต่อไปก็จะเป็นไอเทม อะไรไม่รู้ครับ ไอเทมนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันใช้อะไรได้ครับ สงสัย มันเอามาเฉยๆไม่รู้ว่ามันเอามาใช้อะไรครับ ไอเทมนี้ก็ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่ามันเป็นไอเทมอะไรนะ เออ ไม่รู้มันชื่อไอเทมอะไร เออ อ้าว อ้าว ทำไมอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ทำไมเป็นแบบนี้อ่ะ เฮ้ย <laughs> ใครมาทำอะไรไว้ตรงนี้อะ โอ้ ดีเหมือนกันนะ เวลาก็อยู่ไกลๆเลย วาร์ปตกน้ำเลย เฮ้ย ตกน้ำเหรอ ตกน้ำไม่เอานะ เฮ้ย วาร์ปตกน้ำจนได้ โอ้ย วาร์ปไปเลย อยู่ไหนก็วาร์ปไปได้ครับ วาร์ปไปน้ำครับ วาร์ปไปหาคนดีกว่า เออ สวัสดีครับ คุณคน เออ นี่ตบแม่งเลย นี่ เวลาวาร์ปมันก็จะทำให้คนเจ็บสักนิดนึงครับ ไม่เจ็บเท่าไหร่ครับ แต่ ปุ๊บ โอเค ผมก็จะกดการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ไอเทมใน 0.14.1 ใครอยากเล่นก็ไปโหลดทาง YouTube เอานะครับ มันก็จะมีวิธีปรับอันนี้ให้ดูนะครับ โอเคนะครับ บ๊ายบาย